พี่น้องครับจะมีโอกาสได้หนุนใจพี่น้อง เป็นพระคำในช่วงก่อนที่จะมีโอกาสได้เข้ามาสู่โปรแกรมนมัสการนะครับในเช้าวันนี้ ในพระคัมภีร์อิสยาห์ครับ พี่น้องมีใครรู้จักพระคัมภีร์อิสยาห์บ้างยกมือหน่อยครับ ส่วนใหญ่จะรู้จักแสดงว่าท่านเป็นคนที่รักพระวจนะของพระเจ้า ในอิสยาห์บทที่หกสิบ ทั้งหมดนะครับแต่ว่าผมจะอ่าน ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ด ให้พี่น้องมีโอกาสได้ รับกำลังใจ รับการหนุนใจที่มาจากพระเจ้านะครับ หัวข้อเรื่องพระสิริในอนาคตของซิโยน จงลุกขึ้นฉายแสงเพราะว่าความสว่างของเจ้ามาแล้ว และพระสิริของพระเจ้าขึ้นมาเหนือเจ้า เพราะว่าดูเถิดความมืดจะปกคลุม แผ่นดินโลก และความมืดทึบคลุมชนชาติทั้งหลาย แต่พระเจ้าจะทรงลุกขึ้นมาเหนือเจ้า และเขาจะเห็นพระสิริของพระองค์เหนือเจ้า และบรรดาประชาชาติจะมายังความสว่าง ของเจ้า และพระราชาทั้งหลายยังความสุขใสแห่งการขึ้นของเจ้า จงเงยตาของเจ้ามองให้รอบ และดูเขาทั้งปวงมาอยู่ด้วยกัน เขาทั้งหลายมาหาเจ้า บุตรชายทั้งหลายของเจ้าจะมาจากที่ไกล และเขาจะอุ้มบุตรหญิงของเจ้ามา และเจ้าจะเห็นความปลาบปลื้ม ใจของเจ้าจะตื่นเต้นและเปรมปรี เพราะความมั่งคั่งของทะเลจะหันมาหาเจ้า ทรัพย์สมบัติ ของบรรดาประชาชาติจะมายังเจ้า มวลอูฐจะมาห้อมล้อมเจ้า อูฐหนุ่มจากมีเดียนและเอฟาบรรดาเหล่านั้นจากเชบาจะมา เขาจะนำทองคำและกำยานและจะบอกข่าวดีถึงกิจการอันน่าสรรเสริญของพระเจ้า ฝูงแพะแกะทั้งสิ้นแห่งเคดาจะรวมมาหาเจ้า แกะผู้ของเนบาโยธจะปฏิบัติเจ้า มันจะขึ้นไปบนแท่นบูชาของเราอย่างเป็นที่โปรดปราน และเรา จะให้นิเวศอันรุ่งเรืองของเราได้รับความ รุ่งเรืองเอเมน พี่น้องครับพระเจ้าพระเจ้าตอนนี้ก็หนุนใจเรา เกี่ยวกับความรุ่งเรืองของ อนาคตพระสิริของพระเจ้าที่จะมาในวันข้างหน้า นะครับหนุนจิตชูใจเราเมื่อเราเองนั้นเดินติดตามพระเจ้าเมื่อเราไม่ละทิ้งพระเจ้า เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายึดฉวยพระเจ้าไว้ให้แน่นไม่ว่าสถานการณ์ จะเป็นอย่างไรไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรจะร้ายหรือดี เราเดินติดตามพระเจ้าอย่างไม่หวาดหวั่นอย่างไม่ย่อท้อ ในที่สุดพระสัญญาพระเจ้าจะเป็นจริงและพระเจ้าจะอวยพระพรเราเอเมนไหมครับ เอเมนขอพระเจ้าสถิตอยู่กับท่าน